สวัสดีนะคะทุกคนนะคะ วันนี้เดี๋ยวฟ้าจะมาอัดคลิปวิเคราะห์กราฟต่อจากเมื่อวานนะคะ แล้วก็ดูแผนเมื่อวานเสร็จปุ๊บแล้วก็วางแผนของวันนี้นะคะ เนื่องจากว่าฟ้าอยู่เขาใหญ่นะคะ ดู location ด้านหลังนะคะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยมีนะคะ ก็เลยต้องมาอัดคลิปแทน โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแผนจากเมื่อวานนี้นะคะ แผนเมื่อวานที่เราใช้กันไปนะคะ ที่ฟ้าวางแผนให้เมื่อวานก็คือมีโซน sell อยู่ตรงนี้เป็นโซนซิ่งเนาะ ซึ่งพร้อมแหกได้ทุกเมื่อ แต่เมื่อวานนี้นะคะก็ได้มาใช้เนี่ยรอบหนึ่งนะคะ ตรงนี้เนี่ยพอดีกรอบเลยนะคะ แล้วก็ย้อนกลับลงมาเนาะ ประมาณใครเก็บได้ก็จะประมาณ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ จุดนะคะ ตรงนี้ อ่ะ โอเค แล้วเขาก็แหกขึ้นไปจริงๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยโซนซิ่งของเราเนี่ยใช้ใช้ไปแล้วหลุดกรอบสามเหลี่ยม แล้วก็แหกโซนนี้ขึ้นไป แต่ถ้าใครติดไม้อยู่โซนนี้นะคะ แท่งนี้เนี่ยเขาลงมาเก็บให้ทั้งหมดแล้ว เราหนีได้นะคะ เนี่ยแท่งนี้ยกขึ้นชนต้านแล้วเนาะ แล้วก็ลงมาเก็บเคลียร์ให้เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นน่าจะไม่มีใครต้องติด sell ตรงนี้นะคะ โอเคนะ ชัดเจนมาก และเส้นดำของเราใช้จนพรุนเนาะ ลอง drop ลงมาดู เอ็ม สิบห้า นะคะ ดูไปทีละหน้าเทรดเนาะ ตอนนี้หน้าเทรด sell เนี่ยใช้ที่ สามหนึ่งหนึ่งสาม ตรงเนี้ย drop ลงมาถึงโซนม่วง แล้วเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ด้วยนะ คือฟ้าแคปภาพให้ในกลุ่มดูใช่ไหม บอกว่าขึ้นถึงโซนดำแน่นะคะ ช็อกเลยนะคะ ขึ้นถึงจริง แล้วก็ร่วงลงมายับเลยเนาะ ร่วงลงมาติด ติดกรอบโซนล่างนะคะ แล้วก็มีพี่ๆได้ไม้กันขึ้นไปประมาณเนี้ย สามหนึ่งศูนย์แปด ก็คือปลายของกรอบสีเขียวที่ฟ้าให้เลยนะคะ เนี่ยโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ทุกคนได้ไม้กันอีกรอบหนึ่ง รวมทั้งฟ้าด้วยนะคะ ก็ซิ่งไปเนาะ แล้วก็ดันขึ้นไปปิดถึง ห้าพัน จุด ภายในแบบว่าตื่นแล้วก็ โอ้โห บวกเลย ห้าพันแปดร้อย กว่าจุดนะคะ ห้าพันเก้าร้อย กว่าจุดนะคะ ภายในแวบตาเดียว เนี่ย ตื่นเช้ามาก็รวยเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ กลยุทธ์ของเราก็คือตั้ง limit ไว้แล้วก็ไปนอนเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ เนี่ย ตั้ง limit ไว้แล้วไปนอนนะคะ โอเค เมื่อวานนี้เนี่ยมันลงมาใช้กรอบม่วง ใช้ตรงนี้หนึ่งที ก็คือ buy หนึ่งที sell หนึ่งที แล้วก็ buy อีกทีหนึ่ง แล้วก็ buy ที่โซนกรอบไฟลุกก็คือซิ่งสุดๆ อันนี้ซิ่งสุดๆแล้ว อันนี้ซิ่งสุดกว่า อ่า ก็ใช้ไปสองรอบนะคะ โอเคนะ ตรงนี้ก็ใช้รอบที่สาม เป็นกรอบนี้พอดี เออ ไม่ใช่รอบที่สามสิ buy ครั้งที่สามนะคะ แล้วก็ได้กำไรไปเนาะ แต่ข้างบนเนี่ยไม่ได้ sell กลับลงมานะคะทุกคน โอเคไหม ฟ้าไม่ได้ให้โซน sell ไว้เหนือต้านเลย เพราะว่าฟ้าไม่รู้ว่าต้อง sell ตรงไหนนะคะ เพราะปกติต้อง sell ที่ key level เหนือแนวต้านเนี่ย ฟ้าไม่มี sell เลยนะทุกคน โอเคนะ ตรงนี้ไม่มี sell แล้วย้อนกลับลงมา มันย้อนกลับลงมา มันยังไม่ไปนะคะ ย้อนกลับเข้ามา ก็ฟ้าก็บอกทุกคนว่าโอเค กลับเข้ามาเส้นสีดำนะคะ นี่นะ กลับลงมาแปะพอดีนะ ใช้หลายรอบมากๆ ดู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  ถ้าตัดเรื่องสามเหลี่ยมออกเนาะ เส้นสีดำเส้นของเราเนี่ย ที่เป็น key level flip เนี่ย เห็นปะ เห็นปะ โซนดำเนี่ยที่เป็น flip เนี่ย ดูสังเกตปลายไส้มันมาหยุดราคาที่ สามหนึ่งสองแปด บ่อยมากนะคะ ซึ่งมันก็เป็นความบังเอิญหรือก็อะไรไม่รู้นะ หรือว่าตาวิเศษของฟ้ามันเห็นนะคะ ก็เส้นนี้มันก็มีนัยยะจริงๆนะ เออ เราก็พิสูจน์ให้ดูและเนี่ยนัยยะจัดๆนะ แล้วตอนนี้แผนเราเนี่ยหมดแล้ว เมื่อคืนจริงๆฟ้าก็บอกแล้วว่าแผนเราหมดแล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ ใครที่อยู่ในกลุ่มน่าจะเห็น เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยยังไม่มีอะไรเพิ่มเติม มีแต่โซนสีฟ้าที่เราใช้เล่นกัน เพราะฉะนั้นณช่วงเวลานี้นะคะ หกโมงสิบนาทีเนี่ยที่ฟ้ามาอัดคลิปนะคะ ตอนนี้กราฟมันได้ทะลุรับซิ่งลงมาแล้ว แล้วก็มาเด้งที่จุดที่เรารอจริงๆนะ จุดที่เรารอมานาน นานมาก แล้วก็มันก็มาติดแล้ว แต่ทุกคนคะ ทุกคน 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 คือ ณ ช่วงเวลานี้เนาะ ที่ฟ้าอัดคลิปเนี่ย เส้น buy ของเราคือเส้นสีฟ้าอย่าลืมไม่ใช่เส้นสีน้ำเงิน อย่าลืมนะ ไม่ใช่เส้นสีน้ำเงิน เส้นสีฟ้า เพราะฉะนั้นเราจะติดไม้บนเท่านั้น ตอนนี้ฟ้าติดแค่ไม้บน แล้วก็โดนลากลงมาจนถึงชนแนวรับเรียบร้อยแล้ว แต่ทุกคนเห็นไหมว่าเส้นสีฟ้าข้างล่างที่รอ buy เส้นที่สองแม่งไม่ติดนะคะ ความซวยก็คือชนแค่แนวรับแล้วไม่ไม่ถึง สามศูนย์แปดหกจุดแปดศูนย์ นะคะ เพราะฉะนั้นฟ้าไม่ได้ไม้ข้างล่าง ฟ้าได้แค่ไม้นี้ เพราะฉะนั้นโคตรจะเซ็งนะคะ เป็นกราฟแบบนี้อีกแล้วนะ ชนแนวรับของ เอช โฟร์ ซึ่งก็เป็นแนวรับที่น่าจะสำคัญพอตัวก็เด้ง เด้งขึ้นเก็บเคลียร์เนาะ เนี่ย เคลียร์ถึงไส้ เคลียร์ถึงไส้นี้ ไส้ที่เคยเป็นจุด เอ่อ ที่เรารอ buy ยกเคลียร์ถึงไส้นี้ ยกเคลียร์ถึงไส้นี้นะคะ แล้วก็ชนรับแล้วปุ๊บเนี่ย เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจจะถ้ามันลงมาอีกรอบอาจจะไม่ซ้ำ อาจจะถือเก็บกำไรแทน โอเคนะ เพราะว่ามันใช้ไปแล้วนะคะ แล้วก็ชนแนวรับไปแล้วด้วย เหตุผลของฟ้าคือชนรับแล้วนะ อืม เป็นรับของ day ด้วยนะคะ ซึ่งมันก็เด้งแรงตามปกติของมันเนาะ เนี่ยนะ จุดรอ buy ของเราเด้งจริงๆนะคะ เด้ง มันจะเด้งมากเด้งน้อยเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า ตรงนั้นมี key ที่แข็งแรงแค่ไหนนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเด้งไปแล้วเนี่ยประมาณ แปดร้อย กว่าจุดนะคะ ก็ไม่น้อยเลยนะ ใครเล่น scalping เนี่ยมันแทบจะไม่ใช่ scalping แล้วนะคะ มัน เอ่อ ได้ ได้เงินเยอะมากนะคะ ตรงนี้ แปดร้อย กว่าจุดนะ แต่ไม่ได้นะ ก็ไม่ได้นะคะ เพราะเรารอ buy ข้างล่าง เราไม่ได้รอ buy ที่เส้นน้ำเงิน เพราะฉะนั้นจุด buy ของเราอยู่ตรงนี้ มันก็จะขาดทุนกำไร ขาดทุนกำไรอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ได้ไม้บนมาแล้วก็คิดอยากจะปิดนะ แล้วไม่อยากแก้ก็คือปิดตรงไส้แถวๆนี้ สามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ไม่งั้นก็กระเถิบขึ้นมาที่โซนสีเขียวเลยเนาะ ที่จะมาใช้ปิด สังเกตนะ ตอนที่เขาทุบตัวลงมาเนี่ย เขายกขึ้นเคลียร์จนถึงไส้นี้เห็นปะ โคตรชัดนะคะ เคลียร์แบบสวยงามและชนรับแล้วด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องรับความเสี่ยงว่าเราอาจจะโดนลากลงไปจนถึงข้างล่างสองไม้นี้จริงๆ อาจจะลงถึง สามศูนย์เจ็ดหกจุดเจ็ดหนึ่ง เลยก็ได้ เพราะชนรับเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เนี่ยมันก็ใกล้มากๆ ถ้าใครเข้า เข้า เข้ามือนะ เข้าไม้ เข้ามือ เข้าหน้าเทรด แล้วอยากเล่นตรงนี้ก็เล่นได้ แต่คุณก็รับความเสี่ยงเพิ่ม หรือไม่ก็กระจายไม้ออกเป็นสอง สองไม้ก็คือหนึ่ง แล้วก็สองข้างล่าง เพราะมันก็มีสิทธิ์เหมือนกันที่จะลงมาถึงข้างล่าง ถึงข้างล่างนี้ ปลายไส้เนี้ยไม่รู้เอาตรงไหนบ้างนะคะ ตรงนี้เนี่ยไม่ได้ตีกรอบให้ เพราะมันโซนกว้างมากเนาะ อืม งั้นก็เลือกกัน เลือกกันเอาเอง อ่ะ มาดู price action ของฝั่ง sell บ้าง จากที่โดนทำลายไปตรงนี้ เขาสร้างขึ้นใหม่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้น price action sell ถูกสร้างขึ้นและลงชนรับ ยกขึ้นไม่ถึงต้านเลยเนาะ ลงชนรับอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นฝั่ง sell เนี่ยมีต้องระวังใหม่ ต้องระวังใหม่นะ อ่ะ นี่นะคะเป็นต้านที่เราไว้ใช้สังเกต อันนี้ของ เอช โฟร์ ก็ค่อนข้างแข็งระดับหนึ่งนะ ระดับหนึ่งเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้คือต้านนะคะ แท่งเนี่ยใช้ได้เลย แท่งนี้โอเค ถึงแม้จะไม่ใหญ่มาก แต่เราใช้สังเกตได้ สำคัญสุดจริงๆอยู่อันบนสุดเนาะ อันบนสุด ที่เป็นแท่งคู่ สวิงบนสุดนะคะ ซึ่งตรงกับ Day ด้วย เดี๋ยวฟ้าเปลี่ยนสีให้ว่ามันค่อนข้างที่จะแข็งนะ ถ้ากลับขึ้นมาตรงนี้ก็เหมือนเดิมอะ ทะลุไปเลยนะคะ all time high อีกนะ แต่ถ้ามันยกขึ้นมาเมื่อไหร่อะ เดี๋ยวขอลบเส้นสีน้ำเงินออกนะ ตรงนี้แผนเก่าเราหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวฟ้าจะได้ลบเลยนะคะ buy เนี่ยก็เก็บกำไรฉ่ำๆ sell ก็เก็บกำไรฉ่ำๆเนาะ โอเค เรามาดูกันใหม่ สำหรับคนที่ได้ buy ตรงโซนเดียวกับฟ้าเรียบร้อยแล้วข้างล่างนี้นะคะ ถือไปถึงไหนนะ จะมีโซนที่เราต้องกังวลอีกนิดนึงว่าเขาจะขึ้นมา แล้วก็ติดก็คือโซนบริเวณนี้ทุกคนน่าจะเห็นเนาะ ตรงนี้มันคืออะไรเอ่ย Key level แรกที่จะถึงนะ โซน key แรกของ เอช วัน ซึ่งก็ไม่น่ากังวลมาก แต่ก็ควรที่จะต้องผ่านไปถ้าจะขึ้นต่อนะคะ โอเคไหมโซนสีส้มนี้นะคะ พวกปลายไส้ พวกนี้เนี่ย โอ้โห ถึงนี่เลยเนี่ย อันนี้เป็นโซนย่อยๆนะคะ ให้เราสังเกต ดูว่า จุด ที พี ของเราที่อยู่ก่อนถึงต้าน จริงๆต้านนี้เนี่ยเป็นต้านของแค่ เอช วัน เอช โฟร์ ไม่เห็นเนาะ เพราะงั้นต้าน เอช โฟร์ อยู่อยู่ตรง fib พอดีเลย อยู่ตรงโซน fib พอดีเลย มันก็จะมาติดอยู่แถวนี้ เพราะฉะนั้นใครที่ อยากถือ buy แล้วสบายใจปิดเร็วก็เลือกที่จะปิดตรงนี้ก่อน หรือ ถือขึ้นมาตรงนี้ หรือ จุดที่สามนะคะ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม ก่อนนะ ก่อนที่จะถึงต้าน สามหนึ่งสองเก้า นะคะ buy นะ ถ้าจะเอาปลอดภัยเนาะ โอเค วัดระยะกัน นี่ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุด จุดที่สอง ประมาณ สองพัน จุด จุดที่สาม ประมาณ สามพัน จุดนะคะ ก็ระยะห่างประมาณ พัน จุด ก็สะใจอยู่แล้วเนาะ ไม่ ไม่ ไม่น้อยเกินไปนะคะ โอเคอยู่เนาะ ทุกคนโอเคไหมคะ ถ้าโอเคก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาว่าโอเคนะ ระดับพันจุดเนี่ย ฟ้า อ่า ให้ สวยๆเลยเนาะ สวยๆเลย หน้าเทแบบนี้นี่ชอบมากนะคะ โอเค ถือ buy ที พี ตามนี้ ที พี ตามนี้นะคะ ที พี ตามนี้ ส่วนคนฝั่ง sell คนฝั่ง sell จริงๆแล้วเนี่ย เราเห็นว่าเขาสร้าง position sell เห็นต้าน เห็นต้าน เพราะฉะนั้นโซน sell ก็คือโซนสีส้มนี่แหละที่เป็นจุด ที พี buy นะคะ แต่โซนล่างเนี่ยก็จะซิ่ง เข้าใจเนาะ โซนล่างซิ่ง พอกระเถิบขึ้นไปโซนบน มากขึ้นเนี่ย ก็จะซิ่งน้อยลงนะคะ โซน sell โซนที่หนึ่ง ซิ่งสุด โซนที่สองปลอดภัยขึ้น เนาะ อยู่ใกล้ อยู่ใกล้ต้านด้วย โซนที่สามเนี่ย จะเล่นตรง fib ก็ได้นะ อ่า จะเล่นตรงกรอบดำก็ได้ แต่ก็เสี่ยงโดนลาก เพราะมัน มัน flip ไป flip มาได้นะคะ ส่วนโซนที่สี่เนี่ย ก็คือข้างบนตรงนี้เลย เนาะ ช่วงระหว่าง สามหนึ่งสามสาม ถึงปลายไส้นี้เลย สามหนึ่งสี่ศูนย์ นะคะ ก็เป็นโซน sell sell สั้นได้ แต่ทุกคน อย่าลืม มองหน้าฟ้า อย่าลืมว่าฝั่ง sell เหมือนเดิมนะคะ ถึงแม้เราจะเห็น price action sell ในระยะสั้นนี้ แต่ ฝั่ง sell ก็เป็นฝั่งที่สวนเทรนมาตลอด และตอนนี้ฝั่ง buy ก็ยังเป็นฝั่งคุม และก็เล่นง่ายกว่า แต่ถ้าใครคันมือ ก็ขอร้องอย่าเพิ่ง sell เลย ให้มันยกตัวขึ้น แล้วค่อย sell ตามจุดต่างๆที่ฟ้าวางไว้ให้ อย่างเงี้ยจะปลอดภัยมากกว่า sell เลยนะ ณ ตรงนี้นะคะ ถึงแม้มันจะทำกำไรลงไปได้ แต่เราใช้หลักอะไรยึดมันไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นรอให้เขาขึ้นมาถึงโซน เนี่ย แค่โซนแรกเนี่ยก็มีสิทธิ์แหกสูงมากแล้ว โซนที่สองก็สูง โซนที่สามก็สูง แต่ตรงนี้ปลอดภัยกว่า ซึ่งมันก็จะรอนาน จำไว้นะคะ ยิ่งรอนานยิ่งปลอดภัย ยิ่งมีระยะให้มันวิ่งเยอะ ยิ่งปลอดภัยกว่า เพราะฉะนั้นก็ทับมือ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันคือโซน buy ของเรา เราก็เล่น buy ไป ขึ้นมาถึงโซน sell แล้วก็ sell ไป เนาะ แก้ แก้ตามจุด อย่า อย่า overtrade อย่า overtrade อย่ารัวไม้ มีสตินะคะ รับความเสี่ยง ใครรู้สึกว่าตัวเองรับความเสี่ยงตรงนี้ไม่ได้ก็ไม่เล่น แล้วตรงนี้ไม่ค่อยได้ก็ไม่เล่น แล้วรอข้างบน แต่มันก็นานเนาะ มันต้อง สามพัน กว่าจุด ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไปเมื่อไหร่ หรือมันจะทะลุลงมาเลย เพราะมันชนแนวรับแล้ว คุณก็รอหาเนี่ย รอหา รอหาไส้ก่อนถึงต้านที่จะใช้ sell แต่อย่างน้อยๆเนี่ยขึ้นถึงกรอบโซนที่มันมี key พวกนี้เนี่ยหา key หา key เอานะ แถวนี้นะคะ หา key เอานะ เออ แล้วก็เล่น แล้วอย่าลืมโซน buy ที่ฟ้ารอ ฟ้ายังรออยู่นะคะทุกคน อย่าลืมนะ ตรงนี้คือโซนซิ่งนะคะ โซนซิ่ง โซนมอไซค์นะ ข้างบนไม่ต้องพูดถึงโคตรซิ่งทั้งหมดนะคะ เนี่ย ตรงนี้คือโซน safe ระดับหนึ่ง ก็คือซิ่งระดับหนึ่งแล้วของฟ้านะคะ เนี่ย ซึ่งมันก็เด้งแรงจริง โซนที่ฟ้ารอคอยอยู่ข้างล่าง สามศูนย์ห้าเจ็ด ตรงนี้เนี่ยจัด จัดเลยนะคะ ถ้ามาเนี่ย จัด จัดได้เลย ไม่ต้องกลัวใดๆนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะ แต่ถ้าโดนทะลุ ภายในสัปดาห์นี้ โซนข้างล่างเนี่ย แก้ไม้ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ต้องขึ้นมาปิดตรงกลางได้ ทุกคนไม่ต้องห่วง ถ้ากราฟมันลงมานะ ให้เราเล่น เล่นนะคะ เล่นตรงนี้นะ ห้ามพลาด ตรงนี้ห้ามพลาด ตรงนี้ห้ามพลาด โอเคไหม สัญญา โอเค ขอให้มันทะลุตรงนี้ลงมาก่อน ซึ่งชนรับแล้วก็น่าจะติดอีก โซนตรงนี้ติดไส้อีกสักพักหนึ่ง แล้วก็ไหลลงมา ตรงนี้เราก็จัด ห้ามลืม ตรงนี้ข้างล่างก็จัด โอเคนะคะ <laughs> sell ก็หาดูตามนี้ แล้วทีนี้ผลงานเทรด ผลการเทรดจะเป็นยังไง เดี๋ยวฟ้าจะอัปเดตในเพจ Facebook อีกทีหนึ่ง เออ ทุกคนยังไม่ไปติดตาม Facebook กันใช่ไหม นี่นะคะเป็น Facebook นะคะ ที่ฟ้าใช้ลงแผนนอกจากกลุ่ม ก็จะมีอัปเดตในนี้ด้วย อยากให้ทุกคนไปติดตามเอาไว้นะคะ เนี่ย เนี่ยลงแผนก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ถึงแม้ทุกคนจะคอมเมนต์แบบพวกอันเนี้ย อันนี้ก็ได้อะ เออ แบบสติกเกอร์ happy อะไรอย่างเงี้ย ก็เม้นๆไปเหอะนะ ขอให้มีเม้นต์เถอะนะคะ ฟ้าชอบอ่านคอมเมนต์นะคะ เนี่ย ก็จะมีแผนอัปเดตลงไปให้ อ่า ถ้าใครไม่ได้อยู่ในกลุ่ม แต่กลุ่มมันก็จะ real time กว่าเนาะ ก็มาดูในนี้ได้ด้วยนะคะ อ่า โอเค ซึ่งแผนเราก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวฟ้าจะ ให้ไว้เท่านี้ก่อน วันนี้เป็นวันพฤหัส เรายังมีโอกาสในการเล่นในการแก้ตัวได้อยู่ แต่ถ้าวันศุกร์พรุ่งนี้แล้วเนี่ย ก็จะเป็นโอกาสสุดท้ายของสัปดาห์ แต่โดนลาก โดนลาก โดนลากข้ามสัปดาห์ก็คงไม่เป็นไรหรอกเนาะ เรามันแข็งแกร่งอยู่แล้ว ใช่ไหม แต่จริงๆก็ไม่อยากให้โดนลากข้ามสัปดาห์นะคะ อ่ะ วันนี้เป็นพฤหัสก็ยังเล่นได้อยู่นะ ก็ใส่ได้อยู่นะคะ อืม จัดไปเลย แล้วก็ใครลงแผนในกลุ่มก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอให้เก่งขึ้นนะ ใครแชร์แผนบ่อยๆ ใครออกความคิดเห็นบ่อยๆ คุณก็เก่งขึ้น แล้วก็เป็นผลประโยชน์ของตัวเองนะคะ อ่ะ แชร์แผนกันเยอะๆ คุยกับฟ้าเยอะๆนะคะ มีอะไรก็ถาม ส่วนวันนี้เดี๋ยวฟ้าจะขอตัวไปว่ายน้ำ แล้วก็กินหมูกระทะ แล้วก็กินกุ้งย่างนะคะ เที่ยวเล่นอยู่ที่เขาใหญ่ก่อนนะคะ ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเห็นบรรยากาศหรือเปล่า เดี๋ยวเอาให้ดู อ่า ข้างนอกเนี่ย นะ นี่นะคะ ข้างนอกเขาก็ว่ายน้ำกันอยู่นะคะ เดี๋ยวฟ้าก็อัดคลิปให้ทุกคนเสร็จ ลงคลิปเสร็จ แล้วก็ออกไปว่ายน้ำ แล้วก็ไปกินข้าวนะคะ วันนี้มีหมูกระทะ แล้วก็พวกกุ้งเผา ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้เทรดได้กำไรปังๆ เนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมาก ฝากไลค์ คอมเมนต์ แชร์นะคะ ถ้ามีประโยชน์นะ ขอบคุณมากๆนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ